กราบพระบาทอภิวาทถวายพระพร ชุลีกรเหล่าประสบปกเกศา พระบารมีแผ่คุ้มเกล้าไทยประชา ทั่วนคราร่มเย็นล้วนสุขใจ ทะทรงเป็นมิ่งขวัญหทัยชนในชาติ เราทวยราษฎร์จงรักประจักษ์สมัย ทศพิธราชธรรมทรงนำชัย ชาติวิไลก้าวหน้าสถาพร ในภาวะทุกโรคภัยมิได้หวั่น นำชาติทันการรักษาเทิดอดิศรเครื่องมือแพทย์ทรงช่วยไทย ไทยอาทร ประสบนิกรสุขชื่นฉ่ำน้ำพระทัย เฉลิมพระชนพรรษาสุภมาศ อภิวาทเชิญเทพดลมงคลสมัย พิพัฒน์ผลพระภูมิทวีชัย ถวายพระพรภูวนัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุเทพพันเพ็ง กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทรถไฟฟ้า ร.ฟ.ท.จำกัด